กิจกรรมที่มีเวลาที่ไม่แน่นอน ตะกี้ผมบอกไปแล้วว่า ใช่ไหมครับมี3ค่า ค่าตรงนี้ เป็นค่าที่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์จำได้ไหม
1%
1% 1% เป็น prob 1% แล้วผมก็ใช้คำว่า expert judgment แล้วผมก็แปลภาษาไทยว่า เดา หรือว่าใช้พื้นฐานความรู้ที่เรามีอยู่ ว่าเอ้ยมันน่าจะ เมื่อก่อนเราคิดว่างานก่อสร้างโครงสร้าง1ชั้นเนี่ย10วัน แต่ถ้าเป็นสมัยในอดีตหรือว่าสมัยที่ทรัพยากรมันไม่แน่นอน เราอาจจะมองว่าเฮ้ย10วันมันเป็นไปไม่ได้ มันน่าจะอยู่ระหว่าง5วันถึง20วันก็เป็นไปได้ ถ้าเราสามารถเร่งงานได้เร็วสุดมันอาจจะเป็นที่5วันหรือ7วันเราก็กำหนดตัวนี้เป็น7วัน แล้วถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุการณ์เลวร้ายที่สุดเนี่ยมันอาจจะเป็นไปได้ว่าเนี่ยมันอาจจะเกิดที่20วันก็ได้ เราเป็นคนกำหนดทั้ง3ค่าครับ เพราะฉะนั้นความไม่แน่นอนมันเยอะมาก เพราะฉะนั้นเราถึงใช้ไอ้หลักทฤษฎีหรือหลักสถิติตัวนี้ มา ทำเรื่องนี้ อ๋อก็นี่มันเป็นวิธีทางสถิติที่เขาจะเอามาใช้สำหรับกิจกรรมที่เราไม่รู้ความแน่นอนของมันที่เราไม่ทราบว่ากิจกรรมแต่ละกิจกรรมมันจะมีความแน่นอนหรือเปล่าเราก็เลยใช้ไอ้หาหลักการหาหลักผมเข้าใจว่าคนที่คิดเนี่ยก็คือต้องหาหลักวิธีให้มันมาคิดกับสิ่งที่มันไม่แน่นอนอ่ะ ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยนี่ อันนี้ไม่แน่นอนว่ะ20วัน นี่ไม่แน่นอนกิจกรรม A ไม่แน่นอนว่าจะเสร็จเปล่านะ20วันกิจกรรม B 30วันไม่รู้ว่าจะเสร็จหรือเปล่ากิจกรรม C 50วันก็ไม่รู้ว่าเสร็จหรือเปล่าอ่ะเพราะฉะนั้นเวลาที่มันใช้เนี่ยมันก็ไม่รู้ว่ามันจะ error เท่าไหร่เพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยถ้าผลรวมไม่รู้ว่าจะ error เท่าไหร่คุณลองไปคิดใน error ในแต่ละตัวซิว่าในแต่ละตัวในแต่ละกิจกรรมอ่ะมัน error เท่าไหร่วะ แล้วเดี๋ยวคุณทำมาก่อนว่ามัน error เท่าไหร่ในแต่ละกิจกรรมเดี๋ยวสุดท้ายมาดูว่ามัน error ไปเท่าไหร่ น่าจะเป็นตรรกะที่ใกล้เคียงกับคำตอบที่จะเป็นสำหรับคำถามคุณนะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันคือกิจกรรมที่มันไม่แน่นอน กิจกรรมที่มันไม่แน่นอนเนี่ย ก็คือ ถ้าเราไม่ได้โยงใยไปกับงานก่อสร้าง ถ้าเราไม่โยงใยกับงานก่อสร้างนะเราเข้าใจอยู่แล้วว่า Project Management เนี่ยไม่ใช่ only construction management ไม่ใช่ only ไม่ใช่แค่ construction project นะ ไม่ใช่ วิชา project management ก็คือ project แปลว่าอะไรครับ project แปลว่าโครงการที่มันมีจุดเริ่มต้นและมันมีจุดสิ้นสุด เพราะฉะนั้นโครงการที่มันมีจุดเริ่มต้นและมีจุดสิ้นสุดเนี่ยโครงการไม่จำเป็นต้องเป็นโครงการก่อสร้าง โครงการอาจจะเป็นโครงการ ทำไอทีก็ได้ โครงการที่ทำเรื่องการตลาดก็ได้ โครงการที่ ทำเรื่องโฆษณาเรื่องอะไรก็ได้โครงการทำทีวีก็ได้ เหมือน ถ้าต่อไปบริษัทเราทำทีวีอย่างเงี้ย ถ้าต่อไปบริษัทเราทำทีวีเรา ยิ่งความแน่นอนยิ่งไม่มีเลยว่า แต่ละกิจกรรมที่จะเดินไปถึง วันเวลาที่จะออกอากาศได้เนี่ย เป็นเท่าไหร่เนี่ยไอเนี่ยแหละเราต้องมาใช้ PERT แบบนี้แหละเพราะเราไม่รู้เลยว่าความแน่นอนมันไม่แน่นอน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราโยงแค่โปรเจกต์เป็น construction project อย่างเดียว เราก็สามารถใช้วิธีที่เราเรียกว่า critical path method เนี่ยได้ โดยที่กำหนดวันเวลาแน่นอนเลยเช่นก่อสร้างชั้น 1 10 วันก่อสร้างชั้น 2 10 วันก่อสร้างชั้น 3 10 วัน อันนี้คือบนพื้นฐานบน basic ที่เราทำงานในสายก่อสร้างมา เราค่อนข้าง จะรู้ว่าเวลามัน เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นโปรเจกต์อื่นเช่นเป็นงานวิจัยถ้าสังเกตเนี่ย อะไรก็ไม่รู้เนี่ยมา design prototype evaluate test equipment report ก็คือเป็นอาจจะเป็นโครงการเกี่ยวกับทางด้าน mechanic ทางอุตสาหกรรมเขาซึ่งอันนั้นนะความไม่แน่นอนมันจะสูงพอความไม่แน่นอนมันสูงมันก็เลยต้องกำหนดระยะเวลาที่มันเป็นไปได้และเป็นไปได้น้อยนะครับ เพราะฉะนั้นยิ่งระยะเวลาที่มันห่างกันเยอะๆเนี่ยความน่าจะเป็นมันยิ่งห่าง ยิ่ง error สูงเพราะว่าวันเวลาที่เรากำหนดเนี่ยถ้าสังเกตนะครับจาก4ไปถึง14เนี่ยโอ้โห range มันพอสมควรนะใช่ไหมครับ งั้นตอนนี้เนี่ยเราเข้าใจว่า ให้เราเข้าใจ concept ว่า งานที่มันไม่แน่นอน เขาก็ใช้หลักสถิติมาจับโดยใช้สูตรตะกี้นี้แหละครับแล้วก็ไปหาค่า z ออกมาแล้วก็หา prob ออกมานะครับ ก็เริ่มจากการหา expected time ออกมานะครับก็คือหาค่าเฉลี่ยตะกี้ที่เราดูกันนะครับ หารด้วย6อะครับที่บอกว่า4บวกด้วย4คูณ4บวกด้วย10แล้วก็หารด้วย6ก็จะได้เท่าไหร่ ในนี้ผมก็หา variance ออกมาให้ได้นะครับ variance สูตรตะกี้นี้บอกว่า b ลบ a ยกกำลัง2แล้วก็หารด้วย36พอได้ค่า variance ออกมา สูตรตะกี้บอกว่าอะไร หาค่า z เท่ากับ x ลบ แล้วก็หารด้วย standard deviation ก็คือถอด square root ตะกี้ออกมานะครับแต่ค่า variance ก็คือค่า variance ก็คือค่า ยกกำลังสอง ตะกี้เราหาได้เท่าไหร่ ก็คือเอาสายงานวิกฤตเอาเฉพาะสายงานวิกฤตเพราะสายงานวิกฤตทำให้เกิดอะไรเกิดเวลา38วันถูกไหม เพราะฉะนั้นเราก็เอาสายงานวิกฤตมารวมกัน แล้วก็ถอด square root สายงานวิกฤตของเราคือเท่าไหร่ครับคือตัวไหนครับ2สายใช่ไหมครับ2สายเราก็ ลองทำทั้ง2สาย นะครับลองทดลองทำทั้ง2สายนะครับ สายแรกก่อนครับ A A B D F G นะครับ กับอีกสายหนึ่งคือ A C F G นะครับ ลองเอา A C F G บวกกันที่ครับ วงแล้วบวกกันไปนะครับ A เอาสายนี้ก่อน A C แล้วก็ F G บวกกันได้ 11.88 นะครับ 11.88 ใช่ไหมครับ ได้ค่า variance เป็น 11.88 ใช่ไหมครับ แล้วเราก็ถอด square root ออกมาใช่ไหมครับ ข้างบนเป็นถ้าเราต้องการ 35 โจทย์อันไหนวะ 29 อันนี้ครับใช่ไหมครับ ถ้าเราต้องการ 35 เราก็เอา 35 ไปลบกับ 38 ใช่ไหมครับ แล้วก็หารด้วย